ได้หลายบ่
มายก
นะ
โอ้ย มันยกเปลี่ยน
โอ้ โอ้ แสดงว่าเอาเข้าไปรอบนึงแล้วบ่เนี่ย
ขังอยู่ในกระชัง
เด้อ
มาใหม่
เด้อ ได้หลายบ่ เบิ่ง ยกขึ้นเบิ่งได้บ่
ยกเบิ่งได้ครับ
อันนี้ห้วย
ห้วยน้ำสัก
ห้วยน้ำสักติ โอ้ มันเป็นนาที่ว่าได้เนี่ย
มันเป็นที่สวน
โอ้ ห้วยขอนแก่นก็ โอ้ ปลานิลใหญ่อะ ติโธ่ เว้ย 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 บ่คว่ำดอกเนาะ
ก็บ่เป็นหยังครับ จม
เอาขี้หินถ่วงไว้ดิ
ครับ น้ำมันแห้ง
โอ้ พุ้นน่ะ <laughs> เอาหน้าน้ำน้อย มีให้มายกบ่นะ อันใหญ่นะ
ยกครับ
เนอะ
อันนี้ปลาแต่เมื่อวานนี้นะ
เนอะ โอ้ ปลาดุกใหญ่ เป็นตาได้อยู่ ยอบักใหญ่ ปลาน้อย โอ้ ยกเข้าไปใหญ่เลยตรงเลยอะ ปลาน้อยไม่สน
มันรอด
อันเข้าบ้านติ ยอนั้นน่ะ
อันนั้นมันบ่ฮึ มันฮึแต่อันนี้
อ๋อ เอาเจ้าเดียวกันติ
ครับ
อ๋อ
ดูตา
ตัวใหญ่ๆ จักโตได้นะ
วัดจะลอย
ดี ขี้เหอะบ่ไหลลงมาเฮีย
ครับ
อยู่ทางบ้านน่ะ โอ้ ขี้เหอะ จักก็ยังตอนยัง อันน้ำท่วมบ้านบ่ย้อนหยังดอก ย้อนขี้เหอะ <laughs> อัดตันสะพานเบิดเว้ย
สะพานบ่ขาด
ไอ้ว่า ได้กันจังติ
อ้าว แบบใด มาถึงหัวจะมา